สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ มันหนานุเนาะ
ครับ
ครับตรงนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ตรงเนี้ย
พื้นที่เนี้ย
ไอ้ห้วยบง
ห้วยบง
หมู่หนึ่งเขตหมู่หนึ่ง
เขตน้ำอ่างเขตน้ำอ่าง
น้ำอ่าง
ครับน้ำอ่างหมู่หนึ่ง
อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ
ครับ
ครับ ตอนนี้มันสำปะหลังเป็นไงครับ
มีปัญหาอะไรบ้าง
ก็ สวยนะตอนเนี้ยแต่ว่าปัญหาเพลี้ยไฟ รบกวน
ไอ้ที่มันเป็น ม่วงๆแดงๆเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใบแดงๆเป็นหย่อมๆกินเป็นหย่อมๆมันก็ระบาดไปเรื่อยเนาะ
ครับ ครับ
ขยายวงไป
แต่แก้ได้ด้วย RD2551
ครับ
ครับ
ก็ ช่วยได้
ครับ
เดี๋ยวหายเดี๋ยว
เดี๋ยวหาย
เป็นหย่อมๆนะทางนู้นก็งามดีนะไอ้ ต้นที่เขาพุ่งเขาก็พุ่ง
ครับ
แต่ทางนู้นมันก็พุ่งขึ้นมาใช่ไหม
ใหญ่สูงเลย
ใช่ใช่ที่ข้างล่างก็ไม่ค่อยมีเพลี้ยไฟก็โตดี
ครับ
สมบูรณ์ พร้อมจะสร้างแป้งแล้วสร้างหัวแล้ว
ครับ นี่ก็ดินก็เริ่มแตกแล้ว
ครับ
ครับเริ่มจะสร้างหัวกันแล้ว
ฝนก็มาช่วยหน่อย
<laughs>
มีปัญหาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
หยุมนี้ก็จะเยอะหน่อยใช่ไหม
ติดปัญหา ใช่ครับเริ่มกินเยอะแล้วช่วงเนี้ย
ครับ เดี๋ยวฉีด RD2551 ช่วยได้ครับ ครั้งนี้ก็มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่สอง
ครั้งที่สองแล้วครับ
ครับ
ก็เห็นผลดี
ครับ ครับแล้วก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ครั้งหน้าจะมาฉีดให้อีก เรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
มาตามดู
มาตามดูว่า
อาการ
อาการจะเป็นยังไงต่อนะ
ครับ
ฟื้นเดี๋ยวฟื้น
ครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาได้ครับที่ 0863280914 ครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพ RD2551 ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี